สวัสดีครับจากสำนักแต่ง GODTOWA นะครับผมวันนี้ครับสำนักแต่ง GODTOWA ครับจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูของแต่งเกี่ยวเรื่องของเบาะหนังไมโครไฟเบอร์นะครับที่ใส่ในรถ Alphard Vellfire นะครับว่ามันดียังไงนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันได้เลยนะครับ เรามาทำความรู้จักนะครับกับหนังไมโครไฟเบอร์นะครับซึ่งหนังไมโครไฟเบอร์ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าเป็นนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีใหม่นะครับทางญี่ปุ่นเนี่ยก็คือใช้วิธีการสังเคราะห์โครงสร้างของหนังแท้นะครับเพื่อเลียนแบบโครงสร้างนะครับทำให้ผิวสัมผัสหนังไมโครไฟเบอร์นุ่มมากซึ่งตัวหนังไมโครไฟเบอร์ตัวนี้ก็คือเป็นการพัฒนาต่อยอดนะครับเพื่อให้มีคุณภาพดีกว่าหรือใกล้เคียงกับหนังแท้เลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับก็เป็นเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่ารักโลกนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายเลยนะครับผมเป็นมิตรต่อธรรมชาติมากครับ อ่าเดี๋ยวเรามาให้ดูการเปรียบเทียบระหว่างหนังแท้หนังไมโครไฟเบอร์แล้วก็หนัง พี วี ซี นะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับก็คือหนึ่งถ้าเป็นหนังแท้นะครับผิวสัมผัสก็จะนุ่มนะครับเราจะจับได้ว่าเอ้ยมันจะเหมือนหนังปกตินะครับแล้วก็ข้างหลังนะครับจะมีขนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหนังไมโครไฟเบอร์ก็คล้ายๆกันนะครับก็คือข้างนอกเนี่ยจับเหมือนหนังแท้เลยครับนุ่มนวลมากนะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยโครงสร้างก็จะเหมือนกับหนังแท้แต่แค่ว่ามันจะไม่มีขนแต่มันจะเป็นเหมือนกับเป็นฟองน้ำนะครับ อ่าส่วนอันที่สามนะครับผมหนัง พี วี ซี สัมผัสเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่ามันไม่ใช่หนังนะครับเพราะมันจะหยาบ หยาบนะครับหยาบกระด้างนะครับผม ผิวมันจะแข็งแข็งหน่อยครับเหมือนไม่มีน้ำมีนวลนะครับ ข้อดีของหนังไมโครไฟเบอร์ก็คือผิวสัมผัสนุ่มนวลเทียบเท่ากับหนังแท้หรือดีกว่าหนังแท้บางชนิดด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเกรดที่เรานำเข้ามาขายเนี่ยก็คือเป็นไมโครไฟเบอร์ nappa เลยนะครับก็คือตัวนี้จะนุ่มมากผิวสัมผัสเนี่ยแยกแยะไม่ได้เลยว่าอันไหนคือหนังแท้อันไหนคือไมโครไฟเบอร์นะครับผมข้อต่อไปครับก็คือไม่มีกลิ่นรบกวนนะครับไม่มีการสะสมเกี่ยวเรื่องของเชื้อราหรือแบคทีเรียนะครับเหมือนกับหนังแท้ซึ่งตัวนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าพอเปลี่ยนหนังใหม่แล้วมีกลิ่นอะไรเงี้ยครับหนังไมโครไฟเบอร์จะไม่มีอย่างนั้นเลยครับแก้ปัญหาได้ตรงจุดแล้วก็ที่สำคัญคือลดการสะสมของเชื้อรานะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะไม่สะสมความชื้นนะครับมีการระบายอากาศได้ดีกว่าหนังแท้นั่นเองนะครับทำให้เวลานั่งเรารู้สึกสบายนะครับผมอันที่สามนะครับก็คือดูแลรักษาง่ายแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะครับเพราะตัวนี้จะทนกรดทนด่างได้ดีกว่าหนังแท้นะครับผมข้อต่อไปนะครับก็คือมีความยืดหยุ่นดีกว่าหนังแท้นะครับน้ำหนักเบาอายุการใช้งานก็จะนานขึ้นนะครับเพราะว่ามีความยืดหยุ่นที่มากกว่าและสีก็ไม่ได้จืดชืดนะครับเพราะว่าไม่มีการฟอกเหมือนหนังแท้นะครับและสุดท้ายครับการที่เราเลือกใช้ตัวเบาะหนังไมโครไฟเบอร์นะครับก็คือดูหรูสวยงามแล้วก็ที่สำคัญรักธรรมชาตินะครับผมเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่ต้องฆ่าสัตว์นะครับ ถ้าเป็นหนังไมโครไฟเบอร์นะครับทางสำนักแต่ง GODTOWA สามารถเลือกได้สำหรับที่ต้องการรักษาเบาะเดิมไว้ก็แบบสวมทับไปเลยนะครับผมหรือว่าต้องการลอกออกเบาะเดิมเราก็ยังคงสภาพใหม่อยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนข้อเสียนะครับก็จะมีปัญหาอย่างเดียวก็คือว่าความตึงของเบาะนะครับแบบที่สองจะเป็นแบบลอกของทุกอย่างออกแล้วก็สวมทับใหม่ไปเลยนะครับตัวนี้ก็จะมีข้อดีก็คือว่าจะได้เรื่องของความตึงของเบาะนะครับใช้เวลาติดตั้งเนี่ยก็ประมาณสี่ถึงหกชั่วโมงนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการหุ้มหนังไมโครไฟเบอร์นะครับผมหากท่านผู้ชมนะครับยังมีความสงสัยนะครับหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสอบถามมาได้ที่สำนักแต่ง GODTOWA ของเรานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า นะครับผมยังไงฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ